วันนี้นะครับขบวนรถธรรมดาที่ 259 นะครับ ต้นทาง ธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ หลีกเข้าชานชาลาที่ 2 นะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ โดยมีรถบำรุงทาง นะครับ จอดอยู่ที่ชานชาลาที่ 3 นี่นะครับ ขบวนที่ 259 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEK 4016 นะครับ จอดหลีกเข้าชานชาลาที่ 2 ของชุมทางหนองปลาดุก เพื่อหลีกให้กับขบวน นู่นนะครับ 258 นะครับ ถ้ามองไกลๆนะฮะ ขบวน 258 นะครับ จากน้ำตกมุ่งหน้าเข้าธนบุรีนะครับกำลัง จะเข้าจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกเหมือนกันนะครับ ในชานชาลาที่ 1 นะครับ โดยที่มีขบวน 259 นะครับทำขบวนโดย GEK 4016 นะครับ หลีกให้ใน ชานชาลาที่ 2